สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแบ่งปันไอเดียนะครับ ในการทำถังเก็บน้ำในสวนนะครับ งบประหยัด เพื่อพี่น้องทำสวนขึ้นมาใหม่นะครับ คิดไอเดียในการกักเก็บน้ำบ่ออกนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแบ่งปันที่ว่าผมทำใส่ไว้ในสวน ซึ่งผมทำขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ใช้งานมา 2 ปีแล้ว ยังบ่มีการเสียหาย ยังบ่มีการชำรุด สามารถใช้ได้ปกติ ถังเก็บน้ำที่ผมจะมาแนะนำในมื้อนี้ก็คือเป็นแบบท่อปูนซีเมนต์นะครับ เพื่อก่อขึ้นมากักเก็บน้ำ บ่ว่าจะเป็นใช้ในระบบน้ำหยด หรือว่าเก็บน้ำไว้รดน้ำผัก รดน้ำต้นไม้ เราสามารถกระจายไปได้หลายจุดนะครับ เพื่อกักเก็บน้ำไว้ โดยต้นทุนนะครับ ท่อปูนซีเมนต์ก็สิถูกกว่าที่ว่าเราเอาโครงเหล็กนะครับ บางสวนที่มีงบนะครับ เพิ่นก็สิใช้โครงเหล็กยกขึ้นสูงนะครับ เป็นหอสูงนะครับ เพื่อเอาถังน้ำนะครับ ขึ้นไปเก็บแล้วก็เฮ็ดระบบน้ำ บ่ว่าจะเป็นระบบสปริงเกอร์ ระบบน้ำหยดนะครับ ก็สามารถเฮ็ดได้ แต่ว่าต้นทุนก็สิสูงขึ้นมาอีกนะครับ สำหรับคนที่มีทุนหน่อยนะครับ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับ ท่อปูนซีเมนต์นะครับ เราสามารถก่อสูงขึ้นกว่านี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเอาหลายท่อก็ได้ หรือว่าเอานี่ครับ สองสามจุดนะครับ เราก็สามารถเฮ็ดได้ ต้นทุนนะครับ ท่อปูนซีเมนต์ก็อยู่ท่อนละ 100 นะครับ ประมาณนี้ ท่อนละ 100 กว่านะครับ บ่รู้ปัจจุบันราคาเท่าใดนะครับ แต่ว่าที่ผมซื้อตะกี้นะครับ ท่อนละ 100 สำหรับท่อปูนซีเมนต์ ความกว้างความใหญ่นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1 เมตร 80 เซนประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความใหญ่ของท่อพร้อม โดยการทำง่ายๆนะครับ ผมก็สิเฮ็ดฐานก่อนนะครับ สร้างฐานขึ้นมานะครับ ก่อฐานขึ้นมาโดยอิฐก้อนหนึ่ง แล้วก็เทปูนราดเพื่อสร้างฐานของเขา จากนั้นเราก็เอาท่อตั้งขึ้นเรียงกันนะครับ แล้วก็โอบปูนขึ้นมาเรื่อยนะครับ ก่อปูนฉาบ คือจั่งเฮาฉาบบ้านนะครับ ฉาบอิฐฉาบปูนนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ มันก็สิรั่วซึมแน่นะครับ แต่ว่าพอใช้งานไปเรื่อยนะครับ มันก็จะมีความเค็มเกิดขึ้นนะครับ ทำให้มันอุดซึมรอยรั่วนะครับ มันก็จะกลายเป็นเกลือนะครับผมเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเกลือเพื่ออุดซึมรอยรั่ว พอใช้งานไปเรื่อยนะครับ มันก็บ่มีรอยรั่วแล้ว ผมเฮ็ดขึ้นมานะครับ สี่ท่อนนะครับ สำหรับท่อของผม เพื่อทำระบบน้ำหยดไปใช้ในนี่ครับ ในสวนตรงนี้นะครับ ผมก็เดินท่อไป แล้วก็ต่อระบบน้ำหยดให้ต้นไม้นะครับ เฮาก็บ่ต้องมาเที่ยวรด ต้นไม้ก็ได้รับความชุ่มชื้นตลอดนะครับ ได้น้ำตลอด น้ำที่ผมใส่ก็ผมก็ต่อท่อมาจากพู้นนะครับ ฝั่งที่ว่าผมติดตั้งแผงเพื่อเอาน้ำขึ้นมาตรงนี้ เพราะว่าโซนนี้มันแล้งนะครับ บ่มีไอ้น้ำใช้ แล้วก็คือไฟฟ้าในสวนผมบ่มีนะครับ ผมก็เลยแบบต้องทำถังเก็บน้ำนะครับ ไว้หลายๆจุดนะครับ แล้วก็ตรงท่อต่ำนี่ผมก็เอาไว้ให้พ่อกับแม่นะครับ รดน้ำผัก เฮาก็เดินท่อแยกออกมานะครับ เอาน้ำจากถังสูงๆเนี่ย ปล่อยใส่ถังตรงนี้นะครับ เพื่อกักเก็บน้ำ มันเต็มแล้วเฮาก็ปิดนะครับ เอาไว้ให้พ่อกับแม่รดน้ำผักในแปลงผักใกล้ๆตรงนี้ งบที่ผมใช้ก็อยู่ประมาณ 1,000 นะครับ 1,000 ต้นๆแหละครับพี่น้องครับ ใช้เฉพาะซื้อท่อนะครับ ห้าหกท่อนก็ 600 แล้วก็ซื้อปูนนะครับ ซื้อปูนซื้ออิฐนะครับ ประมาณนี้ ปัจจุบันก็น่าจะงบ 1,000 ต้นก็น่าจะได้แล้วนะครับ เพราะว่าท่อมันก็อยู่ประมาณ 100 กว่าบาทสำหรับท่อนหนึ่งนะครับ เฮาก็ไปเลือกเอานะครับว่าอยากได้ท่อนกว้างส่ำใดนะครับ เฮาก็ไปเลือกเอาตามที่เฮาอยากเฮ็ดเลยนะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งนะครับ ที่ผมนำมาแบ่งปันนะครับ ถังเก็บน้ำงบประหยัด เพื่อพี่น้องเอาไปใช้ในสวนนะครับ ใช้มา 2 ปีนะครับ บ่มีปัญหาหยัง ใช้งานได้ดีนะครับ สำหรับถังเก็บน้ำของผม นี่ อันนี้ก็จะเป็นคลองน้ำนะครับ เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่ง นี่ครับ คลองน้ำ ผมก็เติมน้ำบาดาลลงเรื่อยๆนะครับ น้ำก็สิมีตลอดปี บ่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหน้าใดนะครับ คันเฮาจัดการระบบน้ำได้ดี เฮาก็สิมีน้ำใช้ตลอดนะครับผม สิ่งสำคัญเลยก็คือน้ำนะครับ ปัจจัยในการทำสวน คันเฮาบ่มีน้ำมันก็ลำบากนะครับ เฮ็ดหยังมันก็ยากนะครับ มันแล้งนะครับ ยิ่งหน้าแล้งแบบนี้นะครับ ผมเบิ่งเอาดินต้นไม้ก็สิเหี่ยวนะครับ เหี่ยวแห้งไปตามฤดูกาลนะครับ แต่คันเฮามีน้ำกักเก็บน้ำไว้ เฮาก็สิสามารถเป็นเรื่องง่ายในการทำสวนเลยนะครับ ต้นไม้เฮาก็สิมีความสดชื่นตลอดเวลานะครับ คันเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ้านสวนณัชชานาเทียไว้ คันมีคลิปดีๆ ไอเดียดีนะครับ ผมก็สิมาลงคลิปแบ่งปันให้พี่น้องได้รับชมกันเรื่อยๆ หวังว่าพี่น้องสิเอาไปเป็นปรับเป็นไอเดียในการทำสวนนะครับผม อย่าลืมนะครับ น้ำคือปัจจัยสำคัญในการทำสวน คันเฮามีน้ำนะครับ มันก็สิเป็นเรื่องง่ายในการทำสวนเลย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ